สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก ก็ฝากช่องเล็กๆนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับก็จะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับมาหาของกินของอร่อยนะครับ กับ ย่านเก่าแก่นะครับพรานนกนะครับเพื่อนๆสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็น ฝั่งที่จะไปออก รถไฟธนบุรีนะครับเพื่อนๆร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่นะครับผมจำได้เนี่ยผมกินตั้งแต่สมัย ตอนเรียนอยู่แถวท่าพระนะครับเพื่อนๆร้านนี้ก็เป็นร้านลิ้มซ้งนะครับข้าวมันไก่ท่าพระนะครับแต่ปัจจุบันนะครับท่าพระนะครับ ผ่านทีไรเนี่ยอยากกินกินไม่ได้ รถจอดลำบากนะครับเพื่อนๆก็มาเจอกับ มาเปิดสาขาที่พรานนกก็ไม่ รีบจับโดยด่วนเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาทานกันดูนะครับว่า จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับดูครับเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆไก่ฉ่ำๆบนเขียงนี้นะครับเป็นของห่อนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับห่อนี้นะครับราคา60 บาทนะครับเป็นราคาพิเศษ ไก่สับมาแบบหั่นมายังไงสับอย่างนั้นนะครับไม่มีตกแพ และต้มกันสดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ หม้อนี้ก็มีประมาณ10 กว่าตัวได้นะครับ หนังเด้งๆฉ่ำๆเลยนะครับเพื่อนๆดูครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ ไก่ต้มสดๆใหม่ๆทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยต้มตอนเช้าๆนะครับก็สายๆก็ได้ขายแล้ว รอบเช้านะครับเขาก็จะต้มตั้งแต่ตี 4ตี 5นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูครับมันโคตร น่าทานเลยนะครับเพื่อนๆดูหนังครับเด้งๆเลย ต้มขึ้นมาแล้วเขาก็จะน็อกน้ำเย็นนะครับเพื่อนๆเพื่อให้หนังมัน เด้ง และถ้าไม่น็อกน้ำเย็นนะครับหนังก็จะสุกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะแตกมันเลยทำให้ไก่ หนังไก่เสียไม่น่ากินนะครับเพื่อนๆทางร้านก็จะมีน้ำดื่มให้นะครับเพื่อนๆตักทานเองได้เลยนะครับก็จะเป็นน้ำชาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสำหรับชามนี้นะครับเพื่อนๆผมสั่งมาในราคา60 บาทเป็นพิเศษนะครับ ดูโปะมาครับเพื่อนๆไก่นี่แบบร้านนี้นี่ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ชิ้นใหญ่ๆหนาๆนะครับ เนี่ยแหละครับของดีระดับตำนานและไอเทมเลยนะครับเพื่อนๆ ไก่ต้มสูตรโบราณนะครับสำหรับลิ้มซ้งท่าพระคนท่าพระเขารู้กันนะครับเพื่อนๆ ไก่ต้มมันเนื้อฉ่ำๆหนังเด้งๆ กรึบกรอบ สำหรับร้านนี้ใครไม่ทานหนังนี่ถือว่าพลาด ร้านนี้เขาจะเป็นไก่ตอนนะครับตัวอวบอ้วนเลยนะครับแล้วหนังเขาจะหนาจะหนึบหนับต้มมาแบบหนังเด้งๆกรุบกรอบโอ้ยยังอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆแล้วดูน้ำซุปนะครับชามเบ้อเร่อเลยนะครับให้มา น้ำซุปนะครับก็รสชาติเข้มข้นนะครับเป็นซุปไก่เข้มข้นนะครับ น้ำจิ้มก็ สะใจแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้นะครับปรุงมาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับเด็กๆที่ไม่ทานเผ็ดก็จะมีซีอิ๊วดำให้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับราดกันไปฉ่ำๆ ก็ขาดไม่ได้นะครับสำหรับซีอิ๊วหวานนะครับเพื่อนๆร้านนี้เป็นตัวซีอิ๊วหวานนะครับ ข้าวมันไก่ร้านแต่ละร้านนะครับบางเขาก็ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับซีอิ๊วเนี่ยบางร้านก็ใช้ตัวซีอิ๊วหวานแบบนี้นะครับ มันก็จะออกหวานๆมันๆนะครับเพื่อนๆแล้วหอมๆบางร้านก็จะเป็นซีอิ๊วแบบ ซีอิ๊วดำแบบซีอิ๊วเค็มนะครับมันจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆมันๆนะครับ ก็อันนั้นก็จะไม่ออกหวานนะครับแต่ส่วนอันนี้จะออกหวาน ดูข้าวนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดร่วนซุยหอมอร่อยมากๆและให้เยอะมากๆนะครับ60 บาทจานขนาดนี้นะครับโปะข้าวมาให้แบบ แน่นๆสะใจเลยนะครับเพื่อนๆลิ้มซ้งนะครับท่าพระเนี่ยที่ผมชอบเลยนะครับคือน้ำซุปเขาเนี่ยนะครับอร่อยมากๆและตัวไก่ต้มเนี่ยแบบ คือเขาต้มไก่ได้แบบหนังเด้งและเนื้อเนี่ยนุ่ม ฉ่ำสดๆใหม่ๆมัน พอทานแล้วมันแบบมันเข้ากันนะครับเพื่อนๆมันได้อรรถรสในการทานนะครับ มาเต็มแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้เน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับราด น้ำจิ้มไปแบบนี้นะครับเน้นๆเลย ช่ำๆไก่เด้งนุ่มสู้ฟัน ก็สำหรับร้านลิ้มซ้งนะครับสูตรโบราณนะครับไก่ต้มสูตรโบราณนะครับก็จะเปิดขายตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่2สาขานะครับเพื่อนๆก็ตรงแยกท่าพระ ถ้ามาจากสี่แยกท่าพระนะครับ ตรงมาเข้าถนนเส้นจรัญนะครับเพื่อนๆร้านนี้จะอยู่เลยสี่แยกมาประมาณ50 เมตรได้หรือประมาณ100 เมตรเนี่ย ร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมาจากรัชดานะครับให้เพื่อนๆวิ่งด้านบนนะครับติดสี่แยกไฟแดงนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับเข้าถนนเส้นจรัญนะครับ ค่อยๆขับมองดูนะครับร้านจะอยู่ติดถนนซ้ายมือเลยนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะถึงปากทางออกอุโมงค์นะครับ เด็ดอร่อยมากๆนะครับและร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ขายช่วงเย็นนะครับ จะเปิดขายกันตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นนะครับหรือ 16 นาฬิกานะครับเพื่อนๆถึงประมาณแต่ก่อนที่ผมกินนะครับถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับเพื่อนๆแต่ปัจจุบันนี้ไม่มั่นใจนะครับเนื่องจากไม่ได้ไปทานนานมากแล้ว จอดรถยากครับเพื่อนๆ คือมันจะมีในซอยเนี่ยเลยร้านข้าวมันไก่ลิ้มซ้งเนี่ยมันจะมีซอยอยู่สามารถเข้าไปจอดในซอยได้แต่ในซอยเนี้ยบ้านคนก็เยอะนะครับเพื่อนๆเวลาจอดก็ต้องดูนะครับอย่าไปบังหน้าบ้านเขานะครับมันจะแปะกำแพงได้แต่ไม่กี่คันหรอกครับส่วนมาก หลักๆที่เขามาทานกันน่าจะเป็นพวกสาย รอบดึกครับมันสามารถจอดริมฟุตบาทได้นะครับรอบดึกแล้วก็จะเป็นพวกโมไซค์ครับโมไซค์วินรับจ้างโมไซค์ทั่วไปเนี่ยจอดทานกันเยอะมาก ทั้งอร่อยเด็ดสะใจให้เยอะและน้ำจิ้มเนี่ยแซ่บมากๆนะครับทั้งหอมกลิ่นพวก เต้าเจี้ยว ขิงพริกสดเนี่ย
Wow.
ถ้าทานที่สี่แยกท่าพระนะครับเขาจะมีตัวขิงซอยนะครับกับพริกขี้หนูซอยให้ น้ำดื่มเนี่ยไปตักฟรีได้เลยนะครับเป็นน้ำแข็งแล้วก็ตัวน้ำชาชาจีนเข้มข้นทาน คู่กันกับข้าวมันไก่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อร่อยทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวมันนะครับข้าวมันมีความร่วนซุยนะครับและหอมไม่มันไม่เลี่ยนจนเกินไปนะครับเพื่อนๆและตัวไก่ต้มนะครับคือเป็น signature เลยนะครับของร้านลิ้มซ้งท่าพระนะครับ คือไก่ต้มเขาใช้ตัวไก่ตอนนะครับเพื่อนๆมันจะมีความเด้งหนังเนี่ยหนาๆเด้งๆเลย ใครที่ชอบทานหนังนะครับสั่งน่อง สั่งสะโพกไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหนังหนาๆนุ่มๆเลยนะครับ แล้วเขาต้มแบบ เหมือนมันต้มจนแบบไอ้พวกมันต่างๆของไก่มันออกนะครับเพื่อนๆมันจะไม่เลี่ยนเหมือนไก่ ที่เราทานทั่วไปนะครับคือเขาต้มแบบ อบนานคือเขามีกรรมวิธีของเขาอะครับที่ทำให้ไก่และเนื้อเขาเด้งมาก เนื้อไม่แห้งนะครับทั้งหน้าอกทั้งอะไรเนี่ยทานได้ฉ่ำๆเลยขนาดผมไปนะครับส่วนอื่นหมดนะครับ เหลือแต่ส่วนหน้าอกนะครับอกเขายังเด้งๆนุ่มๆนะครับแล้วฉ่ำน้ำมากๆ เนี่ยดูแล้วน้ำจิ้มแบบนี้นะครับเพื่อนๆราดมาฉ่ำๆหนังหนึบๆหนับๆเห็นหนังแบบนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆหวานมัน สายข้าวมันไก่แน่นอนนะครับ เป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับสายข้าวมันไก่แน่นอนนะครับเพื่อนๆแล้วดูน้ำซุปนะครับเพื่อนๆชามใหญ่ๆแบบนี้นะซดได้สะใจมากๆ
ชามอย่างใหญ่ต้องยกซด
และน้ำจิ้มเป็นหม้อๆแบบนี้ครับเพื่อนๆอิ่มหนำสำราญเพลินอุรากันเลยนะครับ เนี่ยทานข้าวมันไก่หมดแล้วมาซดน้ำซุปตบท้าย อย่างเพลินครับเพื่อนๆ แล้วดูก้นถ้วยโอ้โหทั้งพริกไทย เครื่องอย่างแน่นนะครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆกว่าจะหมดก็เอาเรื่องอยู่นะครับจานนี้60 บาทพิเศษนะครับเพื่อนๆเกลี้ยง รับประกันได้เลยนะครับลิ้มทรงท่าพระข้าวมันไก่ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน และสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปที่ผมรีวิวนะครับร้านที่ผมรีวิวและหากมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นกับร้านลิ้มทรงท่าพระและผู้ที่เข้ามารับชมนะครับต้องกราบขออภัยเพื่อนทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเล็กๆจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับและจนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับกับคลิปหน้าสวัสดีครับ